การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ ย้อนอดีตตอนที่ 89 แม่นหน่อยสิซาฮาราแมนแมน
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
ภายในร้านน้ำชาเปิดแอร์ทุกคนต่างก็มากันเป็นหมู่คณะ ดังนั้นดูแล้วเหมือนจับตัวนั่งกันเป็นกระจุกแต่ก็แบ่งแยกชัดเจน หากที่นี่เปิดอย่างเป็นทางการแล้วล่ะก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่ๆคาดว่าแม้แต่ที่นั่งคงยังต้องต่อแถวรอ พวกเด็กผู้ชายอย่างเจียวหยวนนั่งกันได้สักพักก็พากันไปเล่นตรงโซนสวนสนุกโดยมีหรวนอิงเป็นคนพาไปสาเหตุที่รวนอิงพาเด็กๆออกไปก็เพราะไม่อยากอยู่ฟังบรรดาผู้ปกครองคุยกันเรื่องการศึกษาหรือควรสอนลูกอย่างไร อีกอย่างซาฮาราก็คงไม่ยอมนั่งอยู่เฉยๆแน่จึงจูงซาฮาราพร้อมพาเด็กๆออกไปเล่นพูล เสี่ยวโย่จือกับสือรุ่ยนั่งอยู่ตรงนั้นก็รู้สึกเบื่อหลังจากที่พวกเจียวหยวนออกไปแล้วพวกผู้ปกครองก็พุ่งความสนใจมาที่เด็กทั้งสองเสี่ยวโย่จือจึงพาเจิ้งท่านเดินไปยังโซนสวนสนุกพร้อมกับสือรุ่ย พอพ้นร้านน้ำชาเจิ้งท่านก็กระโดดออกมาจากกระเป๋าด้วยน้ำหนักของเขาในตอนนี้คงทำให้เสี่ยวโย่จือรู้สึกหนักไม่น้อย รอบๆมีคนพาสุนัขออกมาเดินเล่นแต่ก็มีการล่ามเชือกเอาไว้มีสุนัขหลายตัวที่พอเห็นเจิ้งท่านก็เข้ามาเห่าใส่เจิ้งท่านไม่สนใจพวกมันเขาเดินมุ่งหน้าไปยังโซนสวนสนุกพลางมองสิ่งที่อยู่รอบตัวไปด้วยบางคนเห็นมีคนพาแมวมาด้วยก็พากันสงสัยโดยปกติแมวไม่ค่อยชอบถูกควบคุมเท่าไรอีกทั้งแมวตัวนี้ก็ไม่ได้มีเชือกล่ามไว้ด้วยที่ห้องพูนหรวนอิงกำลังสอนเด็กๆเล่นพูนซาฮาราที่ถูกล่ามไว้ข้างๆกำลังนอนทะเล็บเล่นอย่างเบื่อๆพอเห็นเจิ้งท่านเข้ามามันก็รีบหันไปเห่าใส่เจิ้งท่านไม่รู้ว่ามันต้องการสื่ออะไรเลยปล่อยให้มันเห่าไปหรวนอิงเริ่มรู้สึกทนไม่ไหวกับเสียงเห่าคำพูดของเขาถูกเสียงเห่ากลบจนมิดเด็กๆที่ยืนอยู่ข้างๆต่างก็ฟังได้ไม่ชัดว่ากำลังพูดอะไรอยู่รวนอิงวางไม้พูนแล้วเดินไปที่มุมหนึ่งของห้องหยิบเป็ดพลาสติกของเด็กเล่นโยนไปให้มันซาฮาราดมเล็กน้อยแล้วก็ไม่สนใจอีกจากนั้นมันก็เห่าต่อกินก็อิ่มฉี่ก็แล้ว แกยังอยากทำอะไรอีกยังไม่ถึงเวลาอื่นเลยนะถ้าเห่าอีกจะเอาไปทิ้งไว้ข้างนอกเลยแกมันเทียบไม่ได้กับแมวเลยนะรวนอิงชี้หน้าซาฮาราพลางดุเจิ้งท่านที่ได้ยินก็นิ่งเงียบพลางหันไปมองหลังจากถูกดุซาฮาราก็เลิกเห่าแล้วเปลี่ยนเป็นนั่งส่งเสียงร้องหงิงหงิงแทนเจิ้งท่านพอเห็นท่าทางของมันก็เดาว่ามันคงเบื่อและก็ไม่ได้อยากเล่นเป็ดพลาสติกด้วยเขามองไปรอบๆก็เห็นตรงประตูมีลูกบอลเป่าลมแบบที่เล่นในน้ำอยู่ลูกหนึ่งเขาจึงยกเท้าเตะบอลไปทางซาฮารา ซาฮาร่ากระดิกหางดูสดชื่นขึ้นมาทันทีมันเบื่อจริงๆด้วยหลังจากที่เล่นบอลกับซาฮาร่าสักพักเจิ้งท่านก็ไปกินอาหารกลางวันจากนั้นก็นอนพอถึงตอนบ่าย 4 โมงกว่าๆเด็กๆก็พากันส่งเสียงร้องแห่กันไปลงน้ำเนื่องจากมีเด็กบางคนที่ยังเล็กมากจึงถูกบังคับให้เล่นแต่ในโซนน้ำตื้นเดิมทีผู้ปกครองอยากจะให้เล่นอยู่ในโซนเสด็จทั้งหมดเป็นดีที่สุดแต่พวกเจียวหยวนรู้สึกว่าว่ายเล่นในนั้นเป็นการดูถูกกันเกินไปหลังจากที่ผ่านการต่อรองแล้วจึงให้ไปว่ายเล่นในโซนน้ำตื้นได้เสี่ยวโย่จือกับสือรุ่ยเชื่อฟังผู้ใหญ่จึงเล่นกันอยู่ในเสด็จที่อยู่ข้างๆโซนน้ำตื้นซึ่งทางนั้นมีแต่เด็กผู้ชายเล่นกันแรงๆทางนี้ส่วนมากเป็นเด็กที่เล็กกว่าเสี่ยวโย่จือรวมถึงเด็กผู้หญิงที่พอๆกับสือรุ่ยแม่เจียวหยวนคอยดูพวกเสี่ยวโย่จือส่วนพ่อเจียวหยวนอยู่อีกด้านคอยจับตามองเจียวหยวนเด็กผู้ชายเวลาเล่นไม่ค่อยระวังเลยต้องคอยคุมไว้เจิ้งท่านเองก็อยู่แถวแถวเสด็จอย่างไรก็ตามหากดูจากขนาดตัวของเขาในตอนนี้แล้วความลึกของเสด็จก็เพียงพอแล้วมีแมวด้วย เด็กๆที่อยู่ตรงนั้นมองเห็นเจิ้งท่านพอดีคาดว่าคงไม่เคยเห็นแมวว่ายน้ำกันมาก่อนเลยเข้ามาดูทำให้เจิ้งท่านรู้สึกรำคาญมากเสี่ยวโย่จือเห็นแบบนั้นเลยพาเจิ้งท่านขึ้นจากสแล้วหาที่ร่มๆนั่งแม่เจียวหยวนเองก็ตามมาด้วยอุณหภูมิในน้ำตอนนี้ยังสูงไปหน่อยอีกเดี๋ยวคงกำลังดีแม่เจียวหยวนพูดพลางไปเอาน้ำผลไม้มา เจิ้งท่านโกยทรายที่อยู่บนพื้นมันให้ความรู้สึกไม่เหมือนทรายที่อยู่ตามทะเลร่องรอยที่เกิดจากมนุษย์สร้างนั้นมีอยู่สูงแต่สามารถสร้างออกมาได้พื้นที่ขนาดนี้ก็นับว่าไม่เลวเลยทีเดียวทุกคนเล่นกันได้อย่างสนุกสนานเป็นใช้ได้รวนอิงจูงซาฮาราเดินเล่นรอบๆพลางถือแตงโมเดินเข้ามาวางบนโต๊ะเล็กๆรวนอิงทำไมไม่ลงไปเล่นน้ำล่ะแม่เจียวหยวนถาม ลงแล้วครับเพิ่งขึ้นมาได้ไม่นานตอนนี้พาซาฮาราออกมาเดินเล่นเพราะมันเอาแต่เห่าเดิมทีผมคิดว่าเพราะวันนี้มันกินเยอะเลยอยากอึแต่จนถึงตอนนี้ก็ได้แต่ดมๆอีกทั้งยังอยากลงน้ำด้วยผมยังไม่ให้มันไปรอดูไปอีกสักพักขณะที่กำลังพูดนั้นเจิ้งท่านก็เห็นซาฮาราดมรอบๆแล้ววนอยู่ที่เดิมๆจากนั้นก็นั่งอึบรรดาผู้คนต่างพูดไม่ออกเสี่ยวโย่จือที่กำลังจะกัดแตงโมวางแตงโมลงเดี๋ยวค่อยกินดีกว่ากินตอนนี้รู้สึกอาหารจะไม่ย่อยรวนอิงอยากกระโดดถีบซาฮารามากแต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำลายหลักฐานพอซาฮาราอึเสร็จเขาก็รีบเอาทรายเขี่ยกลบจากนั้นก็หาที่ตักเล็กๆกับถุงพลาสติกตักกองอึนั้นใส่ถุงซาฮาราที่อึเสร็จแล้วรู้สึกสบายตัวเหมือนตัวเบาลงไปมากมันเอาเท้าเขี่ยทรายเล่นพลางเห่าคาดว่าคงกำลังระบายความรู้สึกที่แสนสบายนี้รวนอิงรู้สึกขายหน้าที่จะอยู่ตรงนี้ต่อไปเขาจึงจูงซาฮาราด้วยมือข้างหนึ่ง ส่วนมืออีกข้างก็ถือถุงที่บรรจุอึของมันไว้แล้วเดินไปยังโซนพักผ่อนที่อยู่ห่างจากสนามออกไปขณะที่กำลังเดินไปนั้นได้มีคนที่รู้จักรวนอิงทักทายขึ้นรวนอิงในมือถือของกินอะไรอร่อยๆอยู่หน้าเอามาแบ่งกันบ้างสิรวนอิงทำหน้ามีเลสไนของดี เฮ้ยเอามาดูหน่อยคนคนนั้นพูดพลางหยิบไปหมายจะเปิดดู ใบหน้าที่มีเลสไนของรวนอิงได้กลายเป็นสีหน้าเหมือนคนท้องผูกไปแล้วรวนอิงเข้าไปกระซิบบอกคนคนนั้นจนเขาสะดุ้งกระโดดออกแล้วเอามือที่สัมผัสกับถุงพลาสติกเช็ดไปที่ตัวแต่ก็ยังรู้สึกแปลกๆจึงรีบเดินไปที่สนามเพื่อล้างมือเนื่องจากอากาศร้อนมากซาฮาราจึงแลบลิ้นหอบออกมาแต่หางก็ยังสะบัดเหมือนกำลังอารมณ์ดีรวนอิงมองหมาของตัวเองแล้วพูดขึ้นถ้าไปอือเรี่ยราดอีกแกตายแน่ ไม่รู้ว่าซาฮาราฟังเข้าใจไหมมันยังคงสะบัดหางไปมาแม่คะดูนั่นมีหมาป่าสีเทาตัวเบ้อเร่อด้วยมีเด็กน้อยคนหนึ่งที่น่าจะอยู่ชั้นอนุบาลชี้ไปที่ซาฮาราพลางพูดขึ้นเพราะเป็นหน้าร้อนรวนอิงจึงตัดขนซาฮาราให้สั้นลงนอกจากขนตรงหัวที่ตัดยากแล้วขนบนตัวเขาได้ตัดให้เหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้นจนเห็นแต่สีเทาถึงสีจะไม่เข้มเหมือนหมาฮัสกี้พันธุ์แท้เท่าไรแต่ก็ดูเงางามแม่เจียวหยวนมองสุนัขกับคนที่เดินห่างออกไปไกลแล้วจึงพาเสี่ยวโย่จือย้ายที่แค่นึกถึงอือหมาเมื่อครู่แล้วก็นั่งไม่ลงเปลี่ยนที่ดีกว่าชาคนแกไม่อือเรียราดหรอกใช่ไหมแม่เจียวหยวนถามขึ้นหลังจากที่ได้ที่นั่งใหม่แล้วเจิ้งท่านเชิดใบหูขึ้นจะเป็นไปได้ไงนั่นมันสไตล์ของซาฮารากับอาหวงเท่านั้นแหละเจิ้งท่านนอนหมอบอยู่บนเบาะพลางมองไปรอบๆที่นั่งเมื่อครู่ของพวกเขามีคนไปนั่งแทนแล้วอีกทั้งยังมีเด็กไปเล่นทรายตรงนั้นด้วยทรายที่อยู่ในมือก็คือทรายตรงจุดที่ซาฮาราสร้างแลนด์มาร์คไว้ถึงแม้รวนอิงจะตักทรายรอบๆออกไปด้วยแต่เจิ้งท่านก็ยังรู้สึกขยะแขยงเขาหันหน้าไปดูวิวทางอื่นแม่ของสงสงสวมชุดทำงานมาขณะนี้กำลังใส่แว่นกันแดดยืนคุยอยู่ในศาลาที่ห่างออกไปไม่ไกลดูจากท่าทางแล้วก็รู้ว่าไม่คิดจะลงน้ำแน่ๆกว่าที่ทุกคนจะรวมตัวกันมาเที่ยวแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่ก็ยังมาทำตัวแปลกแยกเจิ้งท่านไม่มีภาพความทรงจำดีๆเกี่ยวกับแม่ของสงสงเท่าไรจึงบอกไม่ได้ว่าดีหรือร้ายสงสงเองก็คงลำบากน่าดูพอใกล้ถึง1 ทุ่มแม่เจียวหยวนก็พาเสี่ยวโย่จือลงน้ำอีกรอบเวลานี้อุณหภูมิในน้ำกำลังดีแช่อยู่ในนั้นกำลังสบายเจิ้งท่านเองก็ตามไปว่ายด้วยแต่ก็ต้องเจอกับเด็กซนที่เอาห่วงยางตีลงบนน้ำไม่หยุดอีกทั้งยังไล่ตีเขาด้วยพอเสี่ยวโย่จือเข้าไปขวางเด็กคนนั้นก็เอาห่วงยางตีเสี่ยวโย่จือแทนในสายตาของผู้ใหญ่ดูเป็นแค่เรื่องเด็กๆเล่นกันแต่เจิ้งท่านไม่คิดแบบนั้นเขาอาศัยจังหวะที่ไม่มีคนสนใจยื่นกรงเล็บออกมาข่วนลงบนห่วงยางนั้นจนมันขาดเด็กคนนั้นตกใจจนร้องไห้ออกมาคนอื่นอาจไม่รู้แต่เสี่ยวโย่จือเห็นเหตุการณ์หมดทุกอย่างอารมณ์หงุดหงิดที่ถูกห่วงยางตีหายไปทันทีจากนั้นจึงพาเจิ้งท่านไปว่ายน้ำต่อพอฟ้ามืดสนิทพวกเจียวหยวนก็ถูกเรียกให้ขึ้นมาด้วยสีหน้าที่ไม่ยินยอมนักแต่เล่นมาตั้งนานตอนนี้ท้องเริ่มหิวพอขึ้นมาแล้วเด็กๆก็เข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกมาหาผู้ปกครอง พ่อแม่ของสงสงมารออยู่ก่อนแล้วหลังจากที่รวมพลกันแล้วก็ขับรถนำทุกคนไปภายในรถไม่ได้เปิดแอร์แต่เปิดหน้าต่างแทนลมเย็นที่พัดเข้ามาทำให้รู้สึกสบายหน้าร้อนขนแห้งเร็วเจิ้งท่านเองก็ได้เข้าไปอาบน้ำมาด้วยตอนนี้ขนแห้งพอสมควรแล้วเขามองออกไปนอกหน้าต่างสะพานข้ามแม่น้ำขนาดใหญ่ที่อยู่ภายใต้แสงไฟให้ความรู้สึกที่สวยงามแต่บรรยากาศดีๆแบบนี้กลับถูกทำลายลงด้วยเสียงเห่าของซาฮาราเพื่อป้องกันซาฮาราเอาหัวออกนอกหน้าต่างรวนอิงจึงลดกระจกลงได้แค่ครึ่งเดียวซาฮาราจึงยื่นหน้าออกมาได้แค่นิดหน่อยมันเอาขาดันกระจกแต่ก็ไม่เป็นผล จึงส่งเสียงเห่าออกมาแต่พอถูกรวนอิงดุก็เงียบลงแมวเราดีกว่าเยอะเลยแม่เจียวหยวนพูดเสี่ยวโย่จือกำลังนึกถึงเหตุการณ์ที่เจิ้งท่านเจาะห่วงยางเด็กคนนั้นแล้วก็ยิ้มออกมาพอถูกเจียวหยวนถามหนักๆเข้าถึงยอมเล่าทำได้ดีมากเจียวหยวนตบมือพลางพูดกับเจิ้งท่านแม่เจียวหยวนจ้องไปที่ลูกชายแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาขบวนรถต่อแถวกันเรียงยาวโดยมีรถของพ่อแม่สงนำพอข้ามสะพานไปหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งไฟแดงเจิ้งท่านก็รู้สึกคุ้นๆกับอาคารที่อยู่รอบๆเมื่อรถได้ลดความเร็วขับเข้าลานจอดรถแล้วเจิ้งท่านจึงเงยหน้าขึ้นมองโอ้นี่มันโรงแรมเศร้ากวงของคุณชายสามไม่ใช่เหรอพ่อเจียวหยวนทำหน้าแปลกๆบัตรใบนั้นที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ผมยังไม่เคยได้ใช้เลยแม่เจียวหยวนรู้ว่าสามีหมายถึงบัตรสมาชิกระดับแพลตินัมที่คุณชายสามได้ให้ไว้จึงตอบอืมออกมาแล้วพูดด้วยท่าทีนิ่งๆว่าคุณไม่ได้เลี้ยงสักหน่อยจะเดือดร้อนทำไม เปล่าแค่พูดเฉยๆปกติพวกเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว คงต้องได้ใช้สักวันแหละรวนอิงไม่ได้พาซาฮาราเข้าไปในโรงแรมเพราะที่โรงแรมมีจุดรับฝากสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะซาฮารารออยู่ที่นั่นพลางส่งเสียงครางไม่หยุดพอรวนอิงเอาอาหารสุนัขมาวางให้มันก็หยุดร้องเจิ้งท่านมองอย่างดูถูกแมนหน่อยสิซาฮาราแมนแมน ตอนต่อไป ย้อนอดีตตอนที่90ห้องน้ำหญิงหรอไม่เป็นไรเอาเลย
กดไลค์และกด Subscribe ได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาและสนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ